เดี๋ยวไปบ้านก่อนเดี๋ยว ไปเขากำลังกลับบ้านกันเดี๋ยวของมาเลดบ้าน
ย้ายย้ายที่แล้วเหรอเพราะว่าปกเออตอนที่ว่ามาครั้งนั้นผมเห็นว่าอยู่ตึกนี้ปะไอเนี่ย ไอที่ผมกำลัง <laughs> อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตึกนี้เลย อันนั้นตึกบ้านใครไม่รู้นะระวังนะ
เดี๋ยวนะ ผมไม่เห็นชื่อใครขึ้นเลยครับ
ยังไม่มีใครเข้าเลยครับ
เอาเหรอ
เออ
<laughs> ก็อยากว่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดกลับบ้านให้ได้ครับนี่คือคอนเทนต์ใหม่
ใช่แล้วฮะ
ดูซิว่าจะเอากลับบ้านได้หรือเปล่านะ
กับปืนที่แบบลูกแจมหนึ่งกระบอกนะฮะ
สภาพแบบนี้ คลิปนี้ดูแล้วไม่น่ารอด
กระสุนออก <laughs>
ดูปืน ไม่มีปืนใหม่กว่านี้แล้วใช่ไหม
ใครก็ได้พาพาพาผมเข้าบ้านหน่อยดู
อืม
พาบอกวิธีขึ้นไปบนบ้านผมหน่อย ว่ามันขึ้นยังไงในบ้านหลังนี้
เองต้องแชร์จออะ ปิดประตู อ่ะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง อ่ะ
ป่วยตายซะบ่นี่
อ่ะ ปิดประตู
ผมว่าผมไม่ลงบ้านแล้วแหละ อ่า ยังมีเหรอพี่โอ้โห
น่ะเดินขึ้นไปข้างบน
เดินขึ้นไปข้างบน
อ่ะปิดประตูด้วย เป็นตรงเสาเมื่อกี้ดิ
อย่าบอกนะว่ามีชั้นมีอีกชั้น
ตรงเสาอะ ตรงเสาอะตรงเสาเสาข้างหลังอะ เออเออขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ อันนี้อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมนี่
ไม่รู้ อ่ะปิดก่อนปิดก่อนเดินเดินออกไปก่อนเดินเดินเดินเข้าไปก่อน
มีอีกเหรอ
อ่ะปิด
อย่าบอกนะ
เออ
มีปิดแล้วผมปิดแล้ว
อ่ะเขาจะทำเป็นประตูอีก
เข้าบ้านรู้สึกอึดอัดชิบหายเลยอ่ะอันนี้คืออ๋อ
เปิดประตูไปสิ
โอเค โอเค อย่าบอกนะว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องนึง
ไม่ใช่ชั้นนี้เหรอ
ดีมีคนงอแงเรื่องบ้านด้วย
อันนี้อะไรเนี่ยพี่อันนี้อันนี้คือ
แปด
ไปแต่งไง
ต้องปีนขึ้นไปอีกไหม
ไม่ไม่ปีนปีนปีนเสาอะ
ไม่ไม่
ตรง ซ้ายมือ
นี่
เนี่ย เออ นั่นน่ะ ใครไม่ปิดใครไม่ปิดประตูวะ
ประตูตรงไหนอะพี่
ประตูชั้นนี้มีปะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไป เดี๋ยวค่อยลงมา
ลืมสักบานไม่เป็นไรหรอกมั้ง เย้กูออกจากบ้านแล้วโอ้ชีวิตกูคอมพิวแล้ว
ครับ การผจญภัย
เจ็บ
ครับ
แต่อย่าลืมนะว่ายังเหลืออีกเจ็ดประตูนะ
โอ้ผมไม่เข้าผม เฟดละ
เดี๋ยว
ทำบ้าน
ผมบ้านแล้ว
ทำบ้าน
เหลือยังเหลือประตูอีกเจ็ดบานนะ
โชคดีนะตอนนี้ออกมาได้แล้วเหมือนติดคุกอะอยู่ข้างใน
เข้าเข้า
โอเคพี่โอ้หายเลย สังกะสี
มันเข้า
หายเลยใช่
มันเข้ามาสองคนแล้วนะ
เซเลนเข้ามาต้อง add พี่ด้วยนะ Remember me
เปลี่ยนชื่อตีหมดแล้ว
ได้ครับชื่ออะไรนะพี่ในเกม
Kiss Remember me อะ
ต้อง add ใหม่
เซเลนเหรอ
add ผมด้วย add ผม
เจ็ดเข้ามายัง เจ็ด
เซเลนเข้ามาแล้วไอ
เซเลนเข้ามาแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเซเลน
เข้ามาแล้ว
โอ้ยผมกล่าวว่าผมจะ
เซ
สร้างสถานการณ์ให้ซะหน่อย โอ้พี่ไม่น่าทักเลย
พี่ add ไปแล้วนะเซเลน พี่ซิกไฮน่าตอนนี้ทีมมันเข้ามาสองคนแล้วนะบอกไว้ก่อนพี่บอกไว้ก่อนนะ
เอาไข่ควงด้วยนะพี่มีอีกมีกำแพงกัน
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
มีกันวอยกันหนึ่งพี่
ได้เลย
แต่มันก็เจ๋งดีเนาะใช้กันวอลแทนนั่นนะแทนไม้นั้นนะ
แทนไม้ที่
แต่ว่าพังพังง่ายนี่พี่
กินยามันเป็นคลังแล้วไปหายไป
มันต้องใส่หน้ากากเอาหน้ากากออกก็พี่ หน้ากากหน้ากากที่เราใส่อยู่อ่ะมันน่าติดเชื้อแล้วพี่ต้องทิ้ง หน้ากากเดิม
เปียกหรือเปล่า
เดี๋ยวมึงมา add ก่อน
พี่เราวิ่งพอแล้ว
เก็บกระสุนนะ
ผมเอามาใช้แม็กนึง
เดี๋ยวไว้ในกระเป๋าหน่อย
นี่แหละผมเอา
มีคนยิงพี่มีคนยิงพี่เฮ้ยมีคนยิงพี่
แล้ว
พี่สลบหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีคนยิงพี่แล้วข้างหน้า
อะไรเขาเลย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 
พี่มีซีโฟเร็ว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 ด่วนเลยเร็ว มันตายป่ะมันตายป่ะ
เต็ม
โอ้พี่ตายอยู่ข้างหน้าอยู่เลยยังอยู่เลย
พี่พี่พี่ทีมข้างนอกโอ้โห
ไอ้เหี้ยลูกแกม
เวลาจะเข้าบ้านนะ
เออมอสมอสมอสอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามามอสต้อง add ก่อนมอสต้อง add ก่อนเพราะคนเราเยอะ
เอาผมแน่แป๊บนึง
ใช่เดี๋ยวมอสวิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขายิงตาย
ชื่อก่อนผมผม
ใช่ใช่เช็คชื่อก่อน
ใครโหลด add ชื่อใหม่เลย
ขึ้น
แอดแอดแอด
ลงเลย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 
ตอนนี้เอ่อมีคือมอสเห็นใครบ้างตอนเนี้ยซ้ายมือของมอสอ่ะเออ
มีมีอยู่ฮะ
อยู่ปะ
มันรู้ว่ากูกำลังป่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนนะต้องซ้ายมือแปดคนนะมอสตอนเนี้ย
ตอนนี้มีมีห้าคน
มีห้าคนอ่ะมอสต้องไล่ชื่อเอ่อ
แล้ว
มีใครมีมีใครบ้าง
ผม cover ให้
อ่าเดี๋ยวผมวิ่งไปข้างหลังจีไบซอน
ได้เราไปอยู่ไปอยู่กับจีก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยนี่ค่อยเช็คชื่อก่อนเพราะเนี่ยตอนนี้เขาแปดคนเลยอะตอนเนี้ยเดี๋ยวกลัวยิงมอสนะไประวัง
อย่ายิงได้อย่ายิงได้
ใช่ใช่แต่มีตัวอื่นด้วยนะแต่อันนี้แถวเนี้ยจะมีด้วยนะมอสมีด้วยนะ
มีคนมาแล้ว
มาแล้วตอนแรก
มาแล้วพี่
ที่มันยิงพี่ไงหมายถึงน่ะ
อ๋อเหรอตายยัง
พี่ตายไปแล้วเนี่ยพี่มันตายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ซี โฟ ได้มาแล้วเกือบแล้วเฮีย
โอ้ดีนะมันไม่ยิงโดน ซี โฟ ระเบิดตายอ่ะ
มอส
นั่นผมสองอันนึงนะ
ไอ้นี่
โอ้โห เอ เค เต็มพื้นเลย
เออเป็นลูกแฟน
โหแม็กยาวด้วยไม่มีลูกสักอันนี่ไง
เอ้าอย่าเข้าห้องนี้นะห้องนี้เข้าอันนั้นไม่ได้มันมีอีกประตูหนึ่ง
โอ้
จีจี
มาเคลียร์ตรงนี้ให้มีคนยิง
คน
คนอันนี้คน
ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ไม่ใช่
ใกล้
ซ้าย
ไม่ยิงผมจะไปโดน
มีคนยิงใช่ป่ะไอเอ ดับเบิล
ใช่ใช่ซ้าย
ทางป่า
หัวเลย
เออตึกโรงแรมตึกโรงเรียนอะตึกข้างตึกโรงเรียน
มามาได้ป่ะมาได้ไหมมามา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผีมันวิ่ง
โอเคโอเคไอ เอ ดับเบิล ชอบเล่นข้างนอกแล้วรอบนอกระวังไอ้เนี่ยจังไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ยิงผมยิงผม
นู่นเลยนู่นเลย
น่าจะตึกเนี่ยพี่ไอ้แถวเนี้ย
แถวแถวที่นนอยู่
แถวน่ะตอนแรกตรงเขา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 คือเอาง่ายๆที่สูงอ่ะมันเล่นที่สูงได้อย่างเดียวอ่ะไอ้เนี่ย
เออมันไม่กล้าเข้าหรอก
ตรงนี้ผม mark ตรงนี้ผม mark ฮัลโหลได้ยินไหม
ตรงตรงที่อ่าได้ยินตรงที่คามุยคามุย
ตกใจเลย
คามุยคามุย mark
ตรงนี้เลย mark สองหลังตึกกำลังวิ่งไปสองตัว
จะไปกันหมดนะเพื่อนด้านล่าง
เฮ้ยไปกันหมดเลยเหรอ
พวกผมโยกของกันนะพี่
ใช่ใช่ใช่ให้ใต้ใต้กับคามุยจัดการเดี๋ยวก๊อฟไปจัดการ
วิ่งไปหลัง
หาไหนครับ
จะเห็นมันอยู่ป่ะตอนนี้
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
มันอยู่ในตึกแน่
ๆแต่ทำไมตึก
จะมีตัวตัวเขียวอะอยู่อยู่อยู่ประมาณตึกตึกเนี้ยไม่รู้มีศพเปล่า พักหนึ่ง
เฮียเกิดไกลไหม
จีดูใต้ตึกให้เพื่อนก็แล้วกันเผื่อมันล่อมันวิ่งล่อให้เพื่อนเราไล่
ได้ได้
มันดูกูนอนมาละผมปีนตึกนะ
อย่าปีนขึ้นไปหัวมึงจะ
เอ้ยบนดาดฟ้าบนดาดฟ้าเห็นแล้ว
mark mark สิ่ง mark เพื่อจะได้เห็นด้วย
โดน
สวย
ตายตาย
ตายไว้
ใครยิงวะพอผม
จอนนี่เบสอะไรตายตาย
โบราณสองร้อยเมตรเลย
ยังเหลืออีกนะเหลืออีก
เหลือตัวนึงไม่ใช่เหรอ
มีอีกตัวนึง
เหลือเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกชื่อนึงอีกชื่อนึง
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวที่ตายอยู่บนตึกพี่หัวพี่ฮะเมื่อกี้
ใช่ใช่พี่ใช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 ่
อีกตัวนึงมันล้มข้างนอกไม่ใช่เหรอไม่ได้ซ้ำปะ
มันวิ่งมาไม่ใช่เหรอตรงนั้น พี่ขึ้นไปดู
ไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำแน่เลย
เฮ้ยเสียงใครวิ่งวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เราบอส
ข้างล่างข้างล่างเออใช่ mark หนึ่ง mark หนึ่ง
โอเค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 
ประมาณตึกนี้ตึกนี้
โอเค
จุดเขียว
ผมยิงซอมบี้โอเค
เอ่อลงเอาลงไปได้เลยไหมกระเป๋าอะ
บอกพี่เอาอันนี้ลงได้ลงได้
ใช่ใช่มัน
ลงเลยลงเลย
มันจะเหลืออยู่อันหนึ่งมันจะเหลืออยู่อันหนึ่ง
เพื่อน cover อยู่
เอาลงเลย
เหลือแค่อันเดียวนะ
ใช่ใช่ครับอยู่ในห้องอันหนึ่งแก้มอันหนึ่งอันสุดท้ายละ
ได้ได้ได้
มันไปนู่นแล้วอ๋อไปเหี้ยผีตกใจหมด
นอนนอน
นอนอยู่เหรอ
ตาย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 
ตายสวย
ตายเจ็ดตาย
สวย
โอเคเออสุดยอดเจ็ด
เอาก่อน
เจ็ดเจ็ดเอ่อเก็บศพพี่ไปเลยก็ได้นะ
ครับ
ว่าง เคลียร์ของ
ไปเช็คก่อน
เอ่อวิธีถอนของอ่ะเอ่อกดเอ่อ control แล้วก็ shift แล้วกดคลิกซ้าย
ผมถอนถอนได้ที่อย่างนั้นนะแต่เมื่อกี้ผมเอาให้ชัวร์
อ๋อทำไมกูเกิดใจจังกูเกิดสิบสองกิโลสิบสองกิโลพ่อมึง
ข้างบนบนหลังคามีตัวหนึ่งอะกระสบเตอร์
ผมไอ้นี่ว่ะผมน่าจะปิงผมดึงของไม่ได้
ที่แบบ
ไอ้มีมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
ตรงไหน
ทางไหนทางไหนบ้างครับ
นี่ดิ
ใช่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 
mark สอง mark สอง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวเปล่าตัวเปล่า
น้องกำลังมามันกำลังมาหนุน
โดน
หลัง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 
ตายป่ะไม่ไม่สลบป่ะ
ตาย
ตาย
ของอยู่ดาดฟ้าไหนอะดาดฟ้า mark ไหน mark ไหน
mark หนึ่งนี่ไงเห็นไหม
mark นี่มีนิด สิ้นอะไรเงี้ย
ผมไล่เก็บเศษของก่อน
เต้นจะมาข้างบนนี้ปะพี่ได้ไม่ไม่นี่
ผมกำลังขึ้นไปวัน
แม็กไอ้นี่มันเยอะนะ
มี เอ็ม โฟร์ มีสไน
ได้ได้
มีชุดมีเกาะ
เรื่องของก็นึง
มีหมวก
เรื่องของ แม็ก
เฮ้ย
คนยิง
อยู่ไหน
ผมผมผม
เฮ้ยโหด
ยิงยิงอะไร
ที่เดิม
มีคนมีคนมันมามันมามา
กลางลานกลางลาน เออตรง
ไปเป้ามา
นี่ กำลังวิ่งขึ้น โคตรไกลเลย
ครับมีปืน
ตัวเปล่าตัวเปล่า โอ้ไปละ
วิ่งกลับใช่ไหม
ไม่ยังไม่เห็นนะครับ
อะไรนะ
วิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งขึ้นไป
ป่าเข้าป่า
ทางโน้นพี่มาทางผม
ไม่ต้องไปหมดทำไปคนเดียวพอแล้วไปคนเดียวแบบตัวเปล่าไม่ต้องไปเยอะ อยู่ cover เพื่อนก่อน
ตัวเปล่ามาวิ่งรอ
ไม่ต้องไป
ต้องไปหรอก
ตัวเปล่าคนเดียวพอ
มาหาเองเดี๋ยวมันก็มาหาเอง
มาเอาปืนมาเอาปืน
มันจะมาขึ้นไปหาไอเตอร์ต่อ
แต่ปืนฝั่งนี้ผมผมยิงยิงพังหมดแล้วนะ
ผมว่าต้องมาเยอะเลยพี่ มันมันเล่นซ่อนหาอีกแล้ว
มาก็เดี๋ยวมาเราก็โบบาอีกที
ตอนนี้มีใครขนของ
อาจารย์เอ๋อะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่กำลัง
นี่หว่า
พี่กำลังเรียงของจากใช่ใช่พี่กำลังเรียงของจากข้างล่างขึ้น
พี่เอากระเป๋าสองร้อยมาสองอันนะพี่ถ้ามันว่างอะ
มาข้างบนอยู่ ได้ได้
ผม
ตอนนี้พี่กำลังจัด
ทิ้งไว้
ต้องจัดเลยอะ
ข้างล่างเนี่ย
อือฮึ
พี่โจ้มีอันนี้อ่ะพี่
ขอเคลียร์ข้างบนก่อนเนี่ยข้างบนที่ต้องเรียงอันนี้มันเยอะจัดเลย
มันหลบผมไปหาเครื่องปั่นไฟแล้ว